นกอุษณีย์และสามีจั๊กจั่น เรียกได้ว่านกอุษณีย์ออกจดหมายขอโทษเควัฒนา สามีจั๊กจั่นอย่างเป็นทางการ พร้อมเผยไกล่เกลี่ยผ่านด้วยดี ชดใช้ค่าเยียวยา 1 ล้านบาท จบลงด้วยดีแล้วหลังเควัฒนาสามีของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ได้ฟ้องหมิ่นประมาทนกอุษณีย์ทำเสื่อมเสียชื่อเสียงเหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคม 2564 ล่าสุดในอินสตาแกรมของนักแสดงสาวนกอุษณีย์ได้ลงจดหมายขอโทษอย่างเป็นทางการ ถึงเควัฒนาสามีของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ โดยมีใจความดังนี้ นอกจากนี้นกอุษณีย์ได้เผยการไกล่เกลี่ยผ่านด้วยดี โดยบอกว่าทั้งสองประสงค์จะไกล่เกลี่ยให้คดีมีความยุติลง วันนี้นัดไกล่เกลี่ยผ่านไปด้วยดี ทั้งสองฝ่ายประสงค์จะไกล่เกลี่ยให้คดีความยุติลง ซึ่งข้อความของเจ้าตัวได้โพสต์ว่า วันนี้นัดไกล่เกลี่ยผ่านไปด้วยดี ทั้งสองฝ่ายประสงค์จะไกล่เกลี่ยให้คดีความยุติ โดยนกได้จ่ายเงินเยียวยาจำนวน 1 ล้านบาทเรียบร้อย ณ วันที่ 5 เมษายน 2565 ค่ะ โดยนกได้จ่ายค่าเยียวยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 5 เมษายน อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีที่สาวนกและสามีของสาวจั๊กจั่นผ่านเรื่องดราม่ามาได้นะคะ